ครับ ส่วนน้องแพรวน้องแพรวไปจังไหนมาจังไหนคือเด็กมาอยู่น้ำพี่นก พี่นกไหม
แม่นค่ะ
เออ
กะหนูกะเป็นถ่ายคลิปร้องเพลงลง TikTok ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็มี เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคค่ะได้
ครับ
อ๋อ
แชร์แล้วก็หัวหน้าเพิ่นได้เห็นนะคะ
แม่เคยเห็นอยู่
เยอะ
มึงมึงสูบซ่าดิกีตาร์เลยถ่ายลง
มันคนละคน คนละคน คนละคน
อ่ะคนละคนตี
เออ
โอ้อุดรคือกันเนาะกูก็หลงโอ้ย
ตอนนั้นมีคลิป TikTok ห้องเพลงเอียงก็คือเหมือนกับอยู่ใต้ถุนบ้านไหมเอียงเนาะเนาะ
ใต้ถุนบ้าน
อยู่แต่ลางเฮี้ยนน่ะไหนอีห่ามึง
มีอยู่ติ
โอ้แต่ลางเฮียน
เออ
อันอ๋อหัวใจนิสัยบ่ดีค่ะ
เออหัวใจนิสัยบดี
ร้องกันน่ะ
เอาเอาเอาจักทอนจักทอน
อ๋ออันนั้นมันอยู่ในห้องแหมมันไม่ได้อยู่ใต้ตารางเฮียนไหม
เอาจากทอนมาแล้วค่ะ
ครับครับทอนหนึ่งครับ
นิสัย
เดี๋ยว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 ต้อง
ค่ะค่ะ
ต้องต้องต้องแบบต้อง
ไปเบรกเขาอีกแล้ว
ต้องแสดงพลังจิ้นด้วยครับ ต้องแสดงพลังจิ้นด้วยครับ
เพลงนี้บ่ครับ
แมนครับ
เงินบ่นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟังเขามีดียังน้อหัวใจคือจังห่วงหาคืดน้ำอำลำคืดหอดถ้อยคำคืดหอดแวว
อุ้ยอุ้ยมาแบมกับตีแท้กับตัวตกใจมากกว่าไปกันเลยอุ้ยแบมกว้างเป็นตลกดีกว่ามึงเสด็จดีมากเลย
น้องเขากำลังจะกินเนี่ยพี่น้องทั้งบ้านกำลังฟินดีเดี๋ยวนี้หมอนขาด
เป็นยังไงเขารู้สึกกันว่ากินกันแล้วมีคนอิจฉาบ้างไหมคะน้องเอ่อน้องน้องแบมน้องแพรวคะ
ก็ส่วนมากไม่ไม่มีคนอิจฉานะครับแต่ว่ามีแต่คนอยากให้เป็นจริง
ค่ะ
มีอะไรมีอะไรอีหลีบ่
จะเป็นถามตรง
เอา
<laughs> ยังได้อีหลีบ่บ่นะ
ๆไม่พี่แพลวก็คือพี่แพลวเป็นด้วยที่พี่เห็นนะครับพี่แพลวชอบผู้หญิง
ค่ะ
ชอบผู้หญิง
ใช่พี่แพลวชอบผู้หญิงแต่ว่าแบมชอบพี่แพลวไงครับ
เอา
อุ้ยเขินอุ้ยเขินอีเหี้ยมึง
เอานี่ละจิ้นกันแต่ข่อยก็ยังอินกับน้องเขา